กล่องปริศนา กาลครั้งหนึ่ง ณ อาณาจักรอันรุ่งเรือง มีพ่อค้าหนุ่มชื่อศิลป์ เขาเป็นชายหนุ่มขยันขันแข็ง ซื่อสัตย์ และยึดมั่นในความถูกต้อง ไม่เคยคิดเอาเปรียบหรือหลอกลวงใคร แม้ว่าบางครั้ง เขาจะขาดทุนจากการค้าขาย แต่เขาก็ไม่เคยคิดโกงลูกค้า แม้แต่ครั้งเดียว ผู้คนในหมู่บ้านต่างยกย่องศิลป์ในความซื่อตรงของเขา วันหนึ่ง ศิลป์ได้รับข่าวว่ามีเมืองหนึ่งที่ต้องการสินค้าของเขาในราคาสูง เขาจึงตัดสินใจเดินทางไปค้าขาย หวังว่าจะได้กำไรมากพอ เพื่อช่วยเหลือครอบครัวและชาวบ้านที่ยากจน เขาเก็บข้าวของขึ้นเกวียนและออกเดินทางโดยไม่ลังเล ระหว่างทาง ศิลป์พบชายชราผู้หนึ่ง นั่งหมดแรงอยู่ใต้ต้นไม้ริมทาง ท่าทางของเขาอิดโรย เหมือนเดินทางมาไกล โดยไม่มีอาหารและน้ำ ท่านลุง เป็นอะไรหรือ ข้าจะช่วยอะไรได้บ้าง ศิลป์กล่าวด้วยความห่วงใย ชายชรามองศิลป์ด้วยสายตาอ่อนโยน ก่อนจะตอบว่า ข้าหิวและกระหายน้ำเหลือเกิน หากเจ้าใจดี โปรดแบ่งอาหารให้ข้าสักหน่อย ศิลป์ไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย เขาหยิบขนมปังและน้ำจากถุงของตนแล้วยื่นให้ชายชรา ชายชรารับอาหารและน้ำมาดื่ม ก่อนจะกล่าวว่า เจ้าเป็นคนมีเมตตาและซื่อสัตย์ ไม่คิดเอาเปรียบหรือหวังสิ่งตอบแทน ข้าขอมอบของสิ่งนี้ให้เจ้า กล่าวจบ ชายชราก็หยิบกล่องไม้เล็กๆออกมายื่นให้ศิลป์ กล่องนี้ทำจากไม้มะเกลือสีดำสนิท มีลวดลายแกะสลักอย่างวิจิตรการตา ดูเผินๆเหมือนกล่องธรรมดา แต่เมื่อชายชราวางลงบนฝ่ามือศิลป์ กลับรู้สึกได้ถึงพลังอุ่นๆ ที่แผ่ออกมาจากตัวกล่อง ราวกับมันมีชีวิต กล่องนี้เป็นของวิเศษ มันจะให้ผลดีหรือร้าย ขึ้นอยู่กับความซื่อสัตย์ของเจ้าเอง และจงเปิดมันเมื่อถึงเวลาที่จำเป็นเท่านั้น ชายชรากล่าวเตือน ศิลป์รับกล่องมาด้วยความสงสัย แล้วข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าถึงเวลาจำเป็น ชายชรายิ้มบางๆ ก่อนตอบว่า เมื่อหัวใจเจ้าบริสุทธิ์ และต้องการพิสูจน์ความจริง กล่องนี้จะทำงานเอง สินพยักหน้า แม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ก็รู้สึกได้ว่ากล่องนี้มีความลึกลับ เขาเก็บมันไว้ในถุงเดินทางอย่างระมัดระวัง ก่อนจะกล่าวขอบคุณชายชรา และออกเดินทางต่อไป เมื่อสินเดินทางถึงเมืองปลายทาง เขาพบว่ามีพ่อค้าคนหนึ่งกำลังเดือดร้อน เขาถูกกล่าวหาว่าขายของปลอม และกำลังจะถูกลงโทษ สินรู้จักพ่อค้าคนนี้ดี เพราะเคยทำการค้าร่วมกันมาก่อน พ่อค้าผู้นี้ชื่อลาบ เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์เช่นเดียวกับสิน และมักจะขายสินค้าคุณภาพดีเสมอ ไม่เคยหลอกลวงลูกค้า ดังนั้นเมื่อได้ยินว่าลาบถูกกล่าวหาว่าขายของปลอม สินจึงมั่นใจว่าเป็นความเข้าใจผิด สินเดินเข้าไปช่วยทันที ท่านเจ้าหน้าที่ ข้าขอยืนยันว่าพ่อค้าผู้นี้ไม่เคยหลอกลวงใคร สินค้าของเขาล้วนมีคุณภาพ ข้าเป็นพยานได้ เจ้าหน้าที่มองสินอย่างลังเล เจ้ามีหลักฐานอะไรมายืนยันว่าเขาพูดความจริง สินนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะนึกถึงกล่องไม้ที่ชายชราให้มา เขาจึงหยิบกล่องไม้ออกมาและเปิดดู ทันใดนั้น กล่องเรืองแสงส่องสว่างและเกิดเสียงกังวานออกมา ผู้พูดความจริงจะได้รับพร ผู้พูดเท็จจะพบโทษทัณฑ์ ทันทีที่เสียงดังขึ้น เงาของลาบส่องประกายสีทอง แสดงให้เห็นถึงความบริสุทธิ์ของเขา ในขณะที่ชายผู้กล่าวหาเขา กลับมีเงามืดปกคลุมทั่วตัว ทำให้ทุกคนเห็นว่า ใครกันแน่ที่โกหก เจ้าหน้าที่ตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น และเข้าใจทันทีว่าสินพูดความจริง พ่อค้าผู้บริสุทธิ์จึงได้รับการปล่อยตัว และสินได้รับรางวัลเป็นเงินทองมากมาย จากความซื่อสัตย์ของเขา เรื่องราวของสินแพร่กระจายไปทั่วเมือง ทำให้พ่อค้าคนหนึ่งที่มีนิสัยโลภอยากได้กล่องไม้วิเศษบ้าง เขาจึงแสร้งทำเป็นเดือดร้อน และมาหาสินพร้อมกับเรื่องโกหก ท่านพ่อค้าสิน ข้าถูกใส่ร้ายเช่นกัน ได้โปรดช่วยข้าด้วย ชายโลภกล่าว สินมองชายผู้นั้นด้วยความสงสัย แต่ก็ตัดสินใจเปิดกล่องเพื่อทดสอบ ทันใดนั้น กล่องกลับพ่นควันดำออกมา และเสียงอันทรงพลังกล่าวว่า ผู้พูดเท็จจะพบโทษทัณฑ์ ทันทีที่ควันดำปกคลุม ชายโลภก็ร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว ร่างกายของเขาไม่ได้สูญสลายไป แต่เงาของเขากลับจางหาย เหลือเพียงร่างที่ไร้ซึ่งความน่าเชื่อถือ ใครเห็นก็รู้ได้ทันทีว่า เขาเป็นคนไม่น่าไว้ใจ ชายโลภคุกเข่าร้องไห้ ข้าเสียใจ ข้าสำนึกผิดแล้ว ได้โปรดให้ข้ามีโอกาสแก้ตัวเถิด ศิลมองเขาด้วยความเวทนา ก่อนจะกล่าวว่า กล่องไม้นี้เป็นเพียงเครื่องพิสูจน์ใจคน แต่สิ่งที่แท้จริงคือเจ้าเอง หากเจ้าต้องการให้ผู้คนเชื่อใจ จงเริ่มจากการเป็นคนที่ซื่อสัตย์ด้วยหัวใจของเจ้าเอง ตั้งแต่นั้นมา ชายโลภก็กลับตัวเป็นพ่อค้าที่ซื่อสัตย์ ส่วนศิลก็เดินทางกลับบ้าน พร้อมกับชื่อเสียงที่เป็นที่ยกย่องว่า เป็นพ่อค้าผู้ซื่อสัตย์ และกล่องไม้นั้นก็เงียบสงบ ราวกับมันทำหน้าที่ของมันสำเร็จแล้ว ความซื่อสัตย์ไม่ใช่สิ่งที่วิเศษจากกล่องไม้ แต่เป็นสิ่งที่ต้องเกิดจากหัวใจของตนเอง ใครรักษาไว้ได้ ผู้นั้นย่อมได้รับศรัทธา และความเชื่อมั่นจากผู้คนตลอดไป